สร้างผิวสวยสมบูรณ์แบบได้ทุกวัน เพียงใช้ไฮยา Intensive Whitening Pre Serum หนึ่งหลอดหยด เป็นขั้นตอนแรกหลังล้างหน้า เช้าและเย็นเป็นประจำ เพราะอุดมไปด้วย Natural ไฮยาลูรอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับรองมาตรฐาน EcoCert จากเยอรมนี มอบความชุ่มชื้น ลดเลือนริ้วรอย ให้ผิวตึงกระชับ เรียบเนียน ผสานกับ Flower Extract จากฝรั่งเศส และ Caviar Lime Extract จากออสเตรเลีย มี Natural เอ เอช เอ ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ช่วยให้ผิวดูสดใสมีออร่า และมี Sakura Extract จากเกาหลี ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิว ลดเลือนความหมองคล้ำ ให้ผิวดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมเพิ่มการบำรุงผิวด้วยไฮยาลูรอน สาม ขนาดโมเลกุล สร้างผิวให้แข็งแรงสมบูรณ์แบบด้วยไฮยา ทรี ดี Complex ซึ่งประกอบด้วยโซเดียมไฮยาลูโรเนตโมเลกุลขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Natural จากเยอรมนี ช่วยกักเก็บน้ำในเซลล์ใต้ผิว ให้ผิวชุ่มชื้นเรียบเนียน ตึงกระชับ รูขุมขนเล็กลง Super Hyaluronic Acid โมเลกุลขนาดกลาง ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้มากเป็นพิเศษ ให้ผิวอิ่มน้ำ ฉ่ำใส เปล่งปลั่งยาวนาน Hydrolyzed Hyaluronic Acid โมเลกุลขนาดเล็ก ซึมสู่ผิวได้ล้ำลึก ทำให้ริ้วรอยเล็กดูจางลง เติมเต็มริ้วรอยลึกให้ตื้นขึ้น ผิวเด้งตึงกระชับ ไฮยา Perfect Skin Series มอบผิวชุ่มชื้น ผิวอิ่มน้ำ ฉ่ำใสเปล่งปลั่งยาวนาน เรียบเนียน รูขุมขนเล็กลง ริ้วรอยเล็กดูจางลง เติมเต็มริ้วรอยลึกให้ตื้นขึ้น ผิวเด้งตึงกระชับ กิฟฟรีนไฮยา Perfect Skin Series ผิวสวยครบสมบูรณ์แบบทุกมิติ